ก่อนคือเรื่องเมื่อวานอะ
กูไม่ได้ถาม
แต่กูอยากเล่า
ก็กูไม่อยากรู้
กูอธิบายได้นะเว้ย ที่กูจูบไอ้ฟานอะ
มึงไม่ต้องมาอธิบายอะไรหรอก กูรู้เพราะมึงล่านไง
กูกูล่านเหรอ
ทำไม กูพูดอะไรผิด ไอ้น็อคกูพูดอะไรผิด
มึงไม่รู้จริง มึงอย่ามาปากมาก
กูรู้หมดแหละว่ามึงคิดอะไรอยู่
มึงไม่รู้หรอก
กูรู้
มึงมันโง่
มึงมันตาสว่างแล้ว มึงไม่เคยรักกูเลย
ฟังนะเว้ย ที่กูจูบกับไอ้ฟานเมื่อวานอะ เพราะกูเมา กูเห็นมันเป็นมึง
ฉันไม่ได้อยาก
เข้าใจยัง
รักแต่เจ็บ นักทำไม ต้องไปรักเธอ เธอรักไม่เป็นอย่างฝัน
สองคนนี้
ไปแต่
ทำอะไรกันอะแยกออกเดี๋ยวนี้เลยนะ
เพ้อไปเอง คนที่เสียใจ คงไม่ใช่เธอ